สุดยอดเคล็ดลับ อัพสกิล Photoshop Vol.02 รวบรวม 10 เคล็ดลับเทคนิคที่ใช้แล้วชีวิต Photoshop ของคุณจะง่ายขึ้นทันที การเลือกสี Background ของ Workspace คือสีที่อยู่ล้อมรอบตัวงานของคุณ ตัว Canvas ตรงเนี้ย โดยปกติโปรแกรมจะตั้งค่าให้มันเป็นสีเทาประมาณนี้นะครับ จะเข้มๆหน่อยหนึ่ง แต่เราสามารถเปลี่ยนสีตรงนี้ได้โดยการคลิกขวาที่ Background Workspace ก็จะมีสีปรากฏขึ้นมาให้เลือกว่าจะเลือกอะไร ถ้าผมกดที่ Black มันก็จะกลายเป็นสีดำ ถ้าผมกดที่ Medium Gray ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนกลายเป็นสีเทากลาง ถ้าผมกดที่ Light Gray มันก็จะกลายเป็นสีเทาที่สว่างขึ้น หรือถ้าผมเลือกที่ Custom มันก็จะกลายเป็นสีที่ผมเลือกไว้ แล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีตรงนี้ได้เหมือนกันครับโดยไปที่คลิกขวาเหมือนกัน แล้วก็มาที่ Select Custom Color ผมก็คลิกเข้าไปนี่ครับ ก็จะปรากฏสีให้เราเลือก เราก็ไปจิ้มสีที่เราต้องการได้เลย ซึ่งข้อดีของการเปลี่ยนสี Background Workspace ตรงนี้ได้เนี่ย มันจะช่วยให้เราเห็นล่วงหน้าว่างานที่เราทำอยู่เนี่ย เวลามันไปอยู่บนพื้นผิวจริงๆ เช่น มันจะไปอยู่บนกำแพงสีขาว สีดำ หรือว่าสีอื่นๆ แล้วมันจะดูเป็นยังไง ภาพมันจะดูจมไหม หรือมันจะเด่นออกมาจากฉากหลังหรือเปล่า ตรงนี้ก็สามารถที่จะช่วยให้เราจินตนาการออกได้ครับ การเปลี่ยนเครื่องมือ Lasso Tools จาก Freeform เป็น Polygon วิธีการก็สามารถทำได้ดังนี้นะครับ สมมุติผมต้องการจะวาดให้ตรงนี้เป็นเส้นโค้งเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเส้นตรง ผมก็ทำอย่างนี้ครับ ขั้นแรกคุณวาดเส้นที่คุณต้องการให้มัน freeform ก่อน จากนั้นกด Alternate หรือ Option ค้างไว้ เห็นไหมครับ ตรงไอคอนจะถูกเปลี่ยนเป็น Polygon แล้ว เราก็สามารถที่จะเลื่อนเมาส์โดยที่ยังไม่ต้องคลิก เลื่อนเมาส์แล้วคลิกจุดที่ต้องการ จุดที่ต้องการ แล้วพอปล่อยปุ่ม Option มันก็จะกลายเป็น Selection ทันที ที่มีทั้งเส้นที่เป็น Freeform แล้วก็เส้นที่เป็นเส้นตรงของ Polygon นะครับ ทบทวนนะครับ วาดเส้นอิสระไปก่อน แล้วจากนั้นกด Option แล้วมันจะกลายเป็น Polygon ทันที นี่ครับ ก็เลือกจุดตรงไหนก็ได้แบบ Polygon แล้วพอเราปล่อยเมาส์ออก มันก็จะกลายเป็น Selection ตรงนี้มันทำให้การผสมผสานกันระหว่างการวาด Freeform กับเส้นตรงเนี่ย ให้เราสามารถที่จะยืดหยุ่นในการใช้งานมากขึ้นครับ ก็แก้ปัญหามือไม่นิ่งในตอนที่ต้องใช้เส้นตรงได้ การย้ายจุดระหว่างวาด path ระหว่างที่คุณอยู่ในเครื่องมือปากกานะครับ คุณคลิกเข้าไปครั้งหนึ่ง และคลิกไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าคุณอยากจะย้ายจุดตรงนี้ คุณไม่ได้อยากคลิกตรงนี้แล้ว คุณสามารถกดที่ Space Bar ค้างไว้ พร้อมกับย้ายจุดได้เลย ผมวาดมาตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บผมมีเส้นโค้งด้วย แล้วผมก็ หักขาทีนึง แล้วผมก็จะมาคลิกตรงนี้ สมมุติผมอยากจะคลิกมาให้มันถึงตรงนี้ แต่ผมคลิกพลาดเลยไปปึ๊บ ก็ไม่ต้องกังวล ผมกด Space Bar แล้วก็ย้ายมาให้อยู่ใกล้เคียงตรงนี้ได้ เท่านี้เองครับ ง่ายๆ เอาใหม่นะครับ ระหว่างวาดคุณคลิกลงไปแล้ว ถึงกดเพื่อย้ายที่ เห็นไหมครับ อิสระมาก ก็จะช่วยให้การวาดผ่านคุณไม่ต้องย้อนไปย้อนมา แก้ไขได้เลยครับ ถามว่าถ้าสร้าง selection ไว้ผิดจุด สามารถขยับเลยได้ไหม ตอบเลยว่าได้ครับ ผมลาก selection มาปุ๊บ ผมลากผิดที่ ถ้าผมปล่อยเมาส์ปุ๊บเนี่ย selection ก็จะเกิดตรงนี้ทันที เห็นไหมครับ แล้วเราค่อยย้ายมา ให้มันถูกต้อง แต่มีวิธีที่เร็วกว่านั้นครับ คือคุณก็ลาก selection เหมือนเดิม ลากมา แต่อย่าเพิ่งปล่อยเมาส์ ให้กด space bar ค้างไว้ ก็จะลากมันมายังจุดที่ต้องการได้ทันที แล้วก็ปล่อยทั้งเมาส์แล้วก็ space bar เท่านี้ครับ selection ก็จะถูกย้ายจุดมาที่คุณต้องการได้ทันที ดูอีกครั้งนะครับ ลาก selection กด space bar และย้ายจุด แค่นี้เองครับ เห็นเส้นผ่านล่วงหน้าด้วย rubber band เมื่อเราอยู่ในเครื่องมือ Pen Tools เราไปที่เมนูด้านบน สังเกตไอคอนรูปเฟืองนี้ครับ แล้วก็คลิก1ทีคลิกซ้าย แล้วก็สังเกตดูว่าตรงคำว่า rubber band เนี่ย ถ้าสมมุติมันไม่ได้ติ๊กถูกไว้ เวลาที่ผมวาดอะไรลงไปด้วย Pen Tool เห็นไหมครับ ก่อนที่ผมจะคลิก ผมจะไม่เห็นว่ามีเส้นอะไรเกิดขึ้นมา อย่างถ้าผมกดตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเส้นที่โค้งจากตรงนี้มาตรงนี้มันจะเป็นยังไง ผมต้องคลิกก่อนถึงจะรู้ว่ามันจะเป็นอย่างไร ผมคลิกตรงนี้ผมก็ไม่เห็นเส้นอะไรใดทั้งสิ้น แต่ถ้าคุณใช้ rubber band สมมุติผมมาที่ Pen Tool ผมไปที่รูปเฟือง แล้วผมติ๊กที่ rubber band ไว้ ทีนี้เวลาผมคลิกไปหนึ่งที แล้วผมจะไปต่อเห็นไหมครับ จะเกิดเส้นล่วงหน้าให้เราแล้ว เส้นของคุณจะเป็นยังไง เส้นผ่าจะไปในทิศทางไหน ผมกดไปหนึ่งทีผมลากขาออกมา แล้วผมจะไปวาดอย่างอื่นอีก ผมจะเห็นเส้นล่วงหน้าแล้วว่า ถ้าผมกดตรงเนี้ย เส้นมันจะโค้งประมาณไหน ผมพอใจอย่างนี้ อย่างนี้ เห็นไหมครับ ต่อให้เป็นพื้นที่มันถูกเติมเต็มด้วยสีแล้ว ก็ยังเห็นเส้นอยู่ดี ประมาณนี้ครับ การใช้ Rubber Band เปลี่ยนเป็นเครื่องมือ Move Tool แป๊บหนึ่ง เคล็ดลับนี้คือไม่ว่าคุณจะอยู่ในเครื่องมือใดในการทำงานอยู่ แต่ถ้าคุณกด keyboard shortcut ค้างไว้ มันจะกลายเป็นเครื่องมือ Move Tool ทันทีครับ ตัวอย่างนะครับ ผมอยู่ในเครื่องมือ Brush ผมก็ระบายลงไป ระหว่างผมระบายภาพเละๆเทะๆอยู่นี้ ผมกด Command ค้างไว้ เห็นไหมครับ ไอคอนเปลี่ยนกลายเป็นไอคอนของ Move Tool ทันที ผมก็ลาก layer เนี้ย Move ไป Move มาได้เลย หรือผมอยู่ในเครื่องมือยางลบ ผมลบภาพเล่นอยู่ ลบลบอยู่ ผมกด Command ค้างไว้ เห็นไหมครับ กลายเป็นเครื่องมือ Move Tool ทันที ผมก็ลากไปลากมาได้เลย หรือผมแม้แต่อยู่ในเครื่องมือ clone stamp ผมกำลังโคลนอยู่ปึ๊บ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 พอกด Command ค้างไว้ กลายเป็น Move Tool ทันที ก็จับ layer นั้นย้ายไปย้ายมาได้เลย หรือถ้าผมอยู่ในเครื่องมือตัวหนังสือ ผมก็พิมพ์ข้อความลงไป hello ผมขยายความขึ้นหน่อย ระหว่างที่ผมแก้ข้อความ hello ผมเติม a แล้วถ้าผมกด Command ค้างไว้ ผมก็จะย้ายตัวหนังสือนั้นไปไว้ตรงอื่นได้ครับ ผมอยู่ในเครื่องมือ shape เมื่อผมวาด shape ขึ้นมา แล้วผมกด Command ค้างไว้ ผมก็ย้าย shape นั้นไปไว้ตรงไหนก็ได้ที่ต้องการ แล้วก็ค่อยวาด shape ใหม่อีกทีหนึ่งแล้วกด Command ผมก็ย้าย shape ใหม่ที่วาดได้อีกตามต้องการ เห็นไหมครับ นี่เป็น shortcut ที่ช่วยให้คุณเข้าถึง Move Tool ได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะอยู่ในเครื่องมืออะไร แก้ภาพเอียงด้วยเพียง drag เดียว สมมุติว่าเราต้องการจะแก้ไขภาพที่ถ่ายมาเอียงแบบง่ายๆนะครับ เร็วที่สุดก็คือวิธีการใช้การ crop ไปที่เครื่องมือ crop ไปที่เมนูด้านบน ดูตรงเครื่องมือไอคอนที่คล้ายๆกับเครื่องวัดระดับน้ำอะครับ อ่านว่า straighten หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ เราก็คลิกไปเลย แล้วทีนี้เราก็ลากเส้นที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นขอบฟ้าที่ตรงที่ถูกต้อง เราก็ยึดเส้นใดเส้นหนึ่ง เช่นแนวของภูเขา เราก็ลากเลยครับ จากจุดนี้มายังจุดนี้เต็มภาพ แล้วก็กด enter เท่านี้เองครับ เขาก็แก้ฟ้าเอียงให้เราแล้ว ถ้ายังรู้สึกว่ามันไม่โอเคพอ เราก็แค่ไปคลิกที่ไอคอน แล้วก็ลากใหม่อีกทีหนึ่ง เราอาจจะยึดที่แนวเส้นขอบฟ้าตรงนี้ก็ได้ กด enter เรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับ แก้ฟ้าเอียงแบบง่ายๆ ดูกล่องเครื่องมือย่อยด้วยการคลิกขวา โดยปกติแล้วถ้าคุณต้องการจะเลือกเครื่องมือจากแถบเครื่องมือที่มันถูกซ่อนอยู่ในเครื่องมือหลัก อย่างเช่น ผมมาที่เครื่องมือนี้นะครับ Lasso Tool ผมก็ต้องกดค้างไว้เพื่อจะดูว่า Lasso Tool นั้นมีเครื่องมืออะไรบ้าง แต่มีวิธีการที่เร็วกว่านั้นครับ คือคุณสามารถคลิกขวาที่ไอคอนเครื่องมือด้านซ้ายได้เลย แล้วคุณจะเห็นเลยว่าเครื่องมืออะไรที่สามารถใช้งานได้บ้าง สมมุติผมไปที่ Brush Tool แล้วผมคลิกขวา เห็นไหมครับ ก็จะปรากฏขึ้นมาทันทีว่ามีเครื่องมืออะไรให้เลือกบ้าง แล้วเราก็สามารถเลือกได้เลย ผมไปที่เครื่องมือท้ายคลิกขวา ก็จะเกิดเครื่องมือทางด้านขวาให้เห็นได้เลย ผมไปที่เครื่องมือ Move Tool คลิกขวา ก็จะมีวิธีการเลือก 2 แบบให้ผมเลือก ผมไปที่ Lasso Tool ผมคลิกขวา ก็จะขึ้นมาเลยครับว่าจะเอาอะไร ซึ่งจะต่างกันตรงที่ว่าคลิกซ้ายนั้นคุณต้องคลิกค้างไว้ มันถึงจะขึ้น แต่ถ้าคุณคลิกขวาก็จะขึ้นเลย ไม่ต้องรอครับผม ก็น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณเข้าถึงเครื่องมือได้รวดเร็วกว่าในเสี้ยววินาทีครับ การจับวัตถุแบบเร็วๆ ด้วยการคลิกซ้ายและคลิกขวา สมมุติว่าเราต้องการจะจับวัตถุที่อยู่บน layer แบบเร็วที่สุดนะครับ มี 2 วิธี วิธีแรกก็คือการตั้งตรงนี้ ให้เป็น Auto Select ดูที่เมนูด้านบนนะครับ อยู่ใกล้ๆกับไอคอน Home ถัดออกมาหน่อย จะมีปุ่ม Auto Select กด Auto Select ไปปุ๊บ เราก็เลือกระดับได้ว่าเราจะ Auto Select ที่ Group หรือที่ Layer กรณีนี้ผมเลือกไว้ที่ Layer ก็จะเป็นการจับที่เฉพาะเจาะจงกว่า ถ้าผมคลิกที่ตรงโลโก้ ผมก็จะเป็นการจับโลโก้เขยื้อนได้เลย ถ้าผมคลิกที่ตัวหนังสือ ผมก็จับแล้วก็มันก็สามารถเขยื้อนได้เลยเหมือนกัน แต่ถ้าผมคลิกที่รูปภาพ มันก็จะเป็นการจับรูปภาพ เห็นไหมครับ ก็เขยื้อนได้เลยเหมือนกัน ส่วนอีกวิธีหนึ่ง คุณใช้วิธีการคลิกขวา ก็คือเอาเมาส์ไปจ่อที่ Object ที่คุณต้องการจะจับ สมมุติผมเอาเมาส์มาจ่อตรงที่คำว่า Growth Mindset ตรงนี้ ผมคลิกขวา มันก็จะเลือกแล้วว่าตรงจุดที่อยู่ตรงนี้เนี่ย มันมี layer อะไรบ้าง ผมก็เลือกจับได้ทันที สมมุติผมไม่ได้อยากจับคำว่า Growth Mindset ผมอยากจะจับตัว layer ของภาพมือคน ผมก็ไปเลือกที่ layer 2มันก็จะเป็นการจับที่ layer 2 แล้วผมสามารถที่จะ move ไป move มาได้ เท่านี้เองครับ คลิกซ้ายหรือคลิกขวาตรง layer ที่ต้องการจับ เคล็ดลับของ Perspective Transform 3 ประเภท Perspective Transform ก็คือการที่จะเลือกจุดใดจุดหนึ่งของภาพ เพื่อที่จะให้มันภาพกลายเป็น Perspective นะครับ ขั้นแรกกด Command T ที่ layer ที่ต้องการ วิธีแรกคือถ้าเรากด Command อย่างเดียว แล้วลาก จุดที่เราเลือกไว้ก็จะขยับจุดเดียว โดยที่จุดอื่นไม่ถูกขยับไปด้วยนะครับ กด Command ผมลากตรงจุดนี้ ถ้าผมกดแล้วผมมากดจุดบน มันก็จะขยับแค่จุดบน วิธีที่ 2 กด Command T กด Command พร้อม Option ไปด้วย แล้วเลือกที่จุดใดจุดหนึ่ง เห็นไหมครับว่าจุดที่อยู่ตรงข้ามกันที่เป็นแนวทะแยง มันก็จะถูกขยับออกไปในทิศทางตรงข้าม ผมลากขึ้นบน ไอ้จุดเนี้ยที่อยู่ตรงข้ามกันก็จะถูกลากลงล่าง ผมลากลงล่างมันก็จะขึ้นบน ผมลากเข้าไปมันก็จะเข้ามาเหมือนกัน ผมลากห่างออกไปมันก็จะห่างออกไปเหมือนกัน แบบที่ 3 กด Command T นะครับ แล้วกด Command Option Shift ค้างไว้ เลือกจุดใดจุดหนึ่ง เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นการเลือก Perspective ที่ยึดแกนใดแกนหนึ่งไว้ เช่นถ้าผมลากออกมาทางด้านขวา มันจะยึดแกนบนเอาไว้ ให้มีความ Perspective มาด้านหน้า แต่ถ้าผมลากขึ้นข้างบน ลากขึ้นข้างบนเห็นไหมครับ แปลว่าไอ้เส้นด้านขวาเนี่ย มันจะถูกย่อลง จะยึดด้านซ้ายเอาไว้ เพื่อให้มัน Perspective จากด้านซ้ายมาด้านขวา ให้เท่าๆกัน เห็นไหมครับ สมมติผมกด Command Option Shift ค้างไว้แล้วกดตรงนี้ ก็เช่นกัน มันจะยึดแกนใดแกนหนึ่ง อย่างกรณีนี้มันก็ยึดแกนกลางเอาไว้ เห็นไหมครับ ถ้าผมกดตรงนี้ Command Option Shift แล้วกดแกนตรงนี้ ขยับ ผมก็จะขยับในแนวนี้ได้ มันก็พูดง่ายๆว่าไอ้วิธีการขยับอย่างเนี้ย Perspective ระหว่างกันน่ะ มันก็สัมพันธ์กันไปทั้งกล่อง นี่แหละครับ ก็ 3 แบบของวิธีการใช้ Transform Perspective
นี่แหละครับ คือสุดยอดเคล็ดลับอัพสกิล Photoshop ถ้าความรู้นี้เป็นประโยชน์กับคุณ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง กุ้งกลิ้งเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ